ลึกๆ เน้นๆ คอบอลเอ็กซ์ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ COREBALL'X Channel นะครับ มาเข้มหลังเกมกันนะครับ เข้มหลังเกมในสไตล์ของ COREBALL'X ซึ่งจะมาตามตูดมาอีกอีกวันหนึ่งนะครับ ซึ่งต่างกับตอนเราไลฟ์นะ ไลฟ์ตอนสรุปหลังเกมก็จะคุยกันไปแล้ว อันนั้นคือรอบสดนะครับ ก็ได้พูดไปแล้วว่าสิ่งที่ได้เห็นสิ่งที่ สังเกต เรา คาดหวังกับอะไรไปบ้างในเกมนัดเปิดสนามของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะฮะลิเวอร์พูลบุกไปชนะนอริช สามศูนย์ เนี่ย เราก็ว่ากันไปนะตอนไลฟ์ไปเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะมาคุยกันนะฮะ ตามหลังแล้วก็จะมีเรื่องของการมุมมองวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเมื่อก่อนแฟนๆในช่องจะเรียกว่าขีดขีดเขียนเขียน นะครับ อ่ะทีนี้เราก็กลับมาขีดขีดเขียนเขียนให้ดูกัน แต่วันนี้จะไม่ขีดขีดเขียนเขียนรูปแบบการเล่นตลอดทั้งเกม แต่ก็จะมีชี้บางจุดที่ผมสังเกตเห็นได้ วิธีการเล่น นะครับ วิธีการยืนตำแหน่ง โดยเฉพาะลูกตั้งเตะ โดยเฉพาะเตะมุมนะครับ อันเนี้ยไม่รู้เกี่ยวข้องกับวิธีการฝึก แค่อะไรฝึกสมอง ในการเล่นลูกเตะตั้งเตะหรือเตะมุม มันจะส่งผลมาหรือเปล่า อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงนะ แต่เท่าที่ดู ที่ผ่านๆมาวิธีการเรียก เรียกโค้ชต่างๆ วิธีการยืนเมื่อก่อนเราก็จะเห็นยืนเรียงกัน พี่ยักษ์จะยืนหลังสุด แล้วก็จะมีตัวสกรีนนู่นนี่นั่น ตามแผนที่วางกันไว้นะครับ เมื่อคืนก็ได้เห็นรูปแบบการยืนอีกแบบหนึ่งนะฮะ แล้วก็ได้เห็นรูปแบบวิธีการเปิดบอลอีกแบบหนึ่งนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา เมื่อก่อนซ้ายกับขวาจะเปิดไม่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ซ้ายกับขวาเปิดเหมือนกัน มันมีความโค้งสูง และโค้งหนีมือผู้รักษาประตู อย่างที่ผมเคยบอกไว้ อ่ะเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างที่เราคุยกันไว้ แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เราเห็นว่า แผงหลังนะครับ และการจัดการกับจังหวะการเช็คลายเลี้ยงลาย แล้วก็แทรกเข้าไปในแนวสุดท้ายระหว่างคู่เซนเตอร์ ซึ่งลิเวอร์พูลเคยมีปัญหาถ้าดันสูงเมื่อไหร่จะเจอคู่ต่อสู้ เล่นงานตลบหลังจากช่องว่างเหล่านั้นนะครับ ทีนี้มันก็ต้องอยู่ที่ว่าแบ็คขึ้นสูงหรือเปล่า แบ็คยืนตำแหน่งดีหรือเปล่า ทำให้คู่เซนเตอร์ทางมาหรือเปล่านั่นนะคือสิ่งที่คู่ต่อสู้พยายามที่จะเจาะพยายามที่จะเข้าถึงตรงนี้ และพยายามที่จะแทรกซึมทำลายอยู่ตลอดเวลา แต่วันนี้ก็เห็นวิธีการแก้ไขของลิเวอร์พูลนะ เมื่อโดนบ่อยๆ ก็มีวิธีแก้บ้างนะครับ เราก็มาดูว่า เขาแก้ไขกันอย่างไรนะครับ อ่ะ ขีดๆเขียนๆตามสไตล์ผมนะ ก็จะไม่ใช้เวลามากนะครับ เพราะว่ามันมี ระยะเวลาในการทำนาน ผมก็หยิบตัวอย่างมาสัก สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง ลูกล่างลูกตั้งเตะ ลูกเตะมุมนะครับ แล้วก็จังหวะการยืน ของเซนเตอร์ แนว defense สี่ตัวเลยล่ะนะฮะ แล้วก็จังหวะของการป้องกันการเปิด เวลากองหลังดันลอยขึ้นมา เราจะแก้ปัญหาด้วยด้วยวิธีไหนยังไงกัน อ่ะ อันนี้ไปดูก่อน อันนี้คือซิมิคัสเนี่ย ซิมิคัสจะมีการเปิดต่างจากแอนดี้ แอนดี้จะไม่ curve มาก จะไม่เลี้ยวมาก จะไม่พุ่งแรงมาก จะมีความนุ่ม นิ่ม ไม่ถึงกับเบานะ แต่ระยะของแอนแอนดี้หรือล็อบโบเนี่ย มันก็จะระยะประมาณนี้ ตรงบริเวณนี้ นะครับ แต่ซิมิคัสเนี่ยแตกต่าง ลูกจะโค้งอย่างนี้ การยืนลายก็ บริเวณจุดจุดโทษ นะครับ ต่อแถวหรือไม่ต่อแถวจะเรียกแผนยังไงก็ก็สุดแล้วแต่นะครับ เท่าที่ได้เห็นเลย ตั้งแต่ pre-season และอุ่นเครื่องซิมิคัสเป็นคนที่เปิดแล้วโค้ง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 มากอะนะลูกจะไปอย่างนี้ นะฮะ อันนี้คือลักษณะหนึ่งของซิมิคัสนะ เนี่ยจะเห็นได้ชัด ลักษณะการยืนก็คล้ายๆเดิมจะมีการเรียงแถว นะฮะซิมิคัสเปิดลูกจะไปอย่างนี้ หรืออาจจะลึกไปกว่านั้น ลึกข้ามไปนี่เลย ไปอยู่บริเวณนี้ ถ้าเป็นแอนดี้เปิดนะ ถ้าเป็นล็อบโบเปิดเนี่ยล็อบโบจะเปิด ชึบ ไปบริเวณนี้ จะไม่โค้งอ้อมไปด้านหลังแบบนี้ นะฮะ อ่ะมาดูวิธีการยืน ตั้งรับกับแผนนี้ เมื่อไรที่ วันนี้เราได้เห็น สองสามครั้ง นะครับจากการเปิดแบบนี้แหละเปิดโค้งหยอดไปข้างหลังเนี่ย แล้วคู่ต่อสู้เมื่อใดที่คู่ต่อสู้เคลียร์ไม่ดีและเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยเหมือนกันก็คือ กองหลังนอริช จะเคลียร์ไม่ดี นะฮะลักษณะ มันจะ เนี่ยพอเคลียร์ขึ้นมาโมงย้อนกลับมา บริเวณนี้ ซึ่งจะมีใครโมซาร่า นาบี้ ออก เจมอีกต่างหาก ซึ่งจะอยู่แนวนี้แนวหลังหมดเลย นะครับ และลักษณะเนี้ยลูกลอยมาอย่างนี้โมซาร่ายิงสวน นะครับอ่ะไปดู ลักษณะเช่นเดียวกับทางขวาเหมือนกันเทรนต์ก็จะเป็นคนที่เปิด curve มากเหมือนกันโค้ง โค้งแล้วแต่จะโค้งไปทางไหน นะครับเพราะฉะนั้น ลักษณะการยืนของลิเวอร์พูลจะยืนเป็นกลุ่ม อยู่บริเวณจุดโทษ หรือยืนเป็นแถว ลิเวอร์พูลจะไม่มียืนแทรกแนวนี้เลย แล้ววิ่งเข้าทำลูกจะมีความโค้งสูงและแผนที่เห็นคือ โม นาบี้ จะถูกสั่งให้อยู่บริเวณนี้ แล้วมันได้ผลตรงไหนรู้ไหมนี่แหละประตูที่ ที่ที่สามที่ได้มาเนี่ยเหมือนเดิมโค้งเปิดโค้งกลับมา โค้งใส่ บางทีโค้งเลยไปเสาสองด้วย ซึ่ง คู่ต่อสู้ถ้าไม่จำโดนแล้วโดนอีก ก็จะโหม่งชงต้องตั้งกลับมา ตั้งกลับมาข้างหน้าโหม่งไปอย่างนั้นอ่ะคือโหม่งโหม่งไร้ทิศทางโยนมาปุ๊บโหม่งเคี่ยวมา แล้วเป็นไง สองคนนี้อยู่โมอยู่จังหวะนี้โมจับ จับ แล้วก็ยิงปึ๊บตุ่ม เรียบร้อย นะครับ นี่คือแผนเก็บตก ก็มีความละเอียดขึ้น นะฮะโมไม่จำเป็นต้องเข้าไปอยู่ในพื้นที่ area ตรงนี้เลยเพราะว่า เล่นลูกกลางอากาศไม่ได้อยู่แล้วนะครับไม่ใช่เรื่องถนัดเป็นหน้าที่ของบรรดา ยักษ์ปักหลันทั้งหลายฟานไดมาติป แล้วก็ปล่อยให้กองหลังคู่ต่อสู้มั่วกันเองนะฮะ เนี่ยสิ่งที่เราได้เห็น นี่ฮะ จะยืนแนวนี้ แนวนี้แนวนี้ สามคนคอยเก็บตกหมดเลย อันนี้คือแผนหนึ่งที่เราได้เห็นซึ่งจริงๆมันก็ก็เป็นแผนปกติอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าทุกทีมก็น่าจะอา อาศัยลูกดวลกันลูกโดน ดวลกลางอากาศ แต่ถ้าไม่ได้เคลียร์มาคนที่ยิงดียิงแถวสองมักจะอยู่ที่บริเวณกรอบเขตโทษอยู่แล้วนะซึ่งเป็นปกติแต่เมื่อก่อนเนี่ยจะไม่ได้เด่นชัดเหมือนเกมแรกที่เราเห็นเด่นชัดมากนาบี้โมจะยืนคู่กันตลอด เก็บตกแล้วก็ได้ผลทุกครั้ง แล้วอยู่ที่การเปิดด้วยการเปิดมัน มัน ดูกลับไป การเปิดมันหนีมือผู้รักษาประตูอะฮะ อย่างเงี้ย ผู้รักษาประตูจะไม่ไม่กล้าออกมาเพราะว่าบริเวณจุดที่มันลงตรงเนี้ย ผู้รักษาประตูถ้าออกมายิ่งออกมาไกล มันจะโค้งหาหนีมือผู้รักษาประตูเพราะฉะนั้นผู้รักษาประตูจังหวะนี้ได้แต่มองลูกเปิดลูกแต่มุมของของทั้งทั้งซิมิกัสแล้วก็ เทรนต์นะครับ อ่ะซึ่ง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 เป็นสิ่งที่เราได้เห็นได้ชัดนะฮะนี่คือวิธีการเล่นลูกตั้งเตะแล้วเราเก็บตกได้ เก็บบอลได้และยิงได้ โดยเอาคนที่ยิงดีนาบี้เกตาออกเลตแชมเบอร์เลนโมซาร่าเก็บตกทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วทำไมคนถามว่าแล้ว มาเน่อยู่ในแผนไหม มาเน่ไม่ครับมาเน่อยู่ในกลุ่มมั่ว ไม่ใช่มั่วเล่นมั่วนะกลุ่มมั่วอยู่หน้าประตู มาเน่เป็นคนที่ เรียกฟาวได้เป็นคนที่เกะกะเป็นคนที่ ลุงลังเก่งเป็นคนที่แข็งแรง นะฮะเอาชนะในการเบียดอยู่เสมอ มาเน่จะอยู่ด้านใน เนี่ย ตอนนี้ผมเริ่มวาดยุ่งยุ่งเหยิงไปหมดแล้วนะเนี่ยมาเน่จะอยู่ด้านในตลอดคนละแผนนี่คือแผนการนะที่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 ได้เห็นนี่ฮะมาเน่อยู่ตรงนี้ตลอด ส่วนโมอยู่รอบนอกนะครับ อืม นั่นแหละ คือสิ่งที่เราได้เห็น แล้วเราก็จะได้รู้ว่าเออเขาเริ่ม ละเอียดกับลูกตั้งเตะโดยเฉพาะลูกเตะมุม มากขึ้นอีกนิดหนึ่งอีกระดับหนึ่งจากเมื่อก่อนจะเห็นได้ว่าอ่ะโอเคโอเคยืนเรียงแถวฟานไดคนสุดท้ายสี่ตัวแรกวิ่งไปกระจายเคลียร์แล้วฟานไดขึ้นโขกเต็มๆตึ้ง พอฤดูกาลที่แล้วฟานไดเจ็บยาวไอ้รูปแบบนี้เราจะ ไม่มีเลย เปิดมาแทบไม่ได้ประโยชน์อะไรมากมายนะฮะเกมแรกเราได้เห็นเลยนะครับ ไม่โมก็นาบี้ เรียกบอลกันอยู่ตลอดเวลา นะครับอันนี้คือคือความสวยงาม แบบมีชั้นเชิงของ อ การเล่นลูกตั้งเตะโดยเฉพาะลูกเตะมุม นะเราคอยดูกันต่อไปว่า คู่ต่อสู้จะจดจะจำไหม ผมก็สังเกตว่าเออนอริชเวลาเคลียร์ลูก เตะมุมที่ไร เขาก็เคลียร์ไม่ขาดโหม่งตั้งมาให้โดนสอยอยู่เรื่อยๆ ทำไมไม่โหม่งออกหลังทำไมไม่เคลียร์อะไรก็แล้วแต่หรือสาดไปไกลๆส่วนใหญ่โหม่งมาเนี่ย หน้ากรอบเขตโทษโดนล่อเป้าทั้งนั้นเลยนะฮะนี่คือ เมื่อคืนอาจจะยังไม่จำเพราะว่า ยังคิดไม่ได้ แต่เชื่อเหอะพอไปดูแผนพอไปดูวิธีการเล่นย้อนหลังผมเชื่อได้เลยว่า เออนอริชเริ่มจำแล้ว การเคลียร์ลูกแบบนี้จะต้องเคลียร์ยังไง หรือทีมอื่นๆอาจจะมาส่งสเกลมานั่งดูอยู่ ก็จะต้องรู้ว่าวิธีการรับมือกับลูกตั้งเตะของลิเวอร์พูล จะต้องเคลียร์ยังไง ถ้าโหม่งไปงั้นๆเสร็จโดนสองแน่นอนนะครับอ่ะไปดูวิธีการยืนนะฮะ อันนี้เป็นจังหวะที่ ซึ่งลิเวอร์พูลดันสูงอยู่แล้วลายจะเป็นอย่างนี้ประจำอยู่แล้ว นะฮะ แล้ววิธีคู่ต่อสู้เล่นก็จะเล่นแบบนี้ เลี้ยงลายแล้วก็วิ่ง อ่ะอาจจะดูไม่ชัดเขาจะเลี้ยงลายแบบนี้วิ่งมา วิ่งมาตรงนี้ก่อนวิ่งมาจากด้านหลัง แล้วก็วิ่งตัด อืม ซึ่งลักษณะกายภาพ ภาษากายของฟานไดที่ผายมืออย่างเงี้ย คืออาจจะมองว่าเฮ้ยอย่าให้เขาเปิด เนี่ยเขายืนมีนี่แคลนเวลเตรียมเปิด นายวิเกต้ากำลังจะวิ่งเข้ามา อันนี้ซิมิคัส ก็ ยึดอาจจะรักษาตำแหน่งก่อนยืนรักษาตำแหน่งเพื่อให้ลายมันไม่เสีย นะครับแต่ปัญหาคือเขาเปิดง่าย นะครับเขาเปิดง่ายง่ายมากครับ ดูตัดสินใจเลยเขาเนี่ยวิ่งเลี้ยงลายมาแล้วก็พุ่ง เนี่ยแต่คนนี้แหละฮะปัญหาคือเขาเปิดง่าย หลังลอยแบบนี้พื้นที่เหลืออื้อซ่า นะครับ นี้ก็เหนื่อยเราเห็น พี่ยักษ์เนี่ยยังไม่สมบูรณ์นะฮะวิ่งความ speed ยังไม่ได้อยู่แล้ว ได้โจเอลมาติปเนี่ยช่วย คนเนี้ยช่วยไว้ ไม่งั้นเมื่อคืนนี้แย่เหมือนกัน <laughs> อ่ะแล้วจะแก้ปัญหายังไง เริ่มแก้ปัญหาเริ่มขยับเข้ามาซิมิกัสเริ่มขยับเข้ามาใกล้ แต่ก็ยังไม่ไม่ได้ระยะที่จะบล็อกได้ เขาก็ยังเปิดได้อยู่ดี ตัวเลี้ยงก็เหมือนเดิมเลี้ยงเข้ามา ฟานไดก็ต้องถ่างมาเพราะว่าแคลนเวลตัวนี้ วิ่งจี้เข้าไป ฟานไดก็ต้อง วิ่งตามมาพื้นที่ไม่รู้ว่าตัวนี้จะวิ่งแทรกหรือเปล่านะสมมติว่า อ่ะแคลนเวลจะวิ่งแทรกลายนี้ฟานไดก็ต้องตามมาใช่ไหม ตัวนี้ก็เลยถือโอกาสแทรกไป อันนี้เจมส์มิลเนอร์ เพราะฉะนั้นต้องเป็นกลางรับเท่านั้นแหละที่จะต้องระวัง ตอนแรกยังไม่ยังไม่เป็นกลุ่มเป็นก้อนดีนะ เพราะว่ายังแตกกระสานสั้นเสร็จเพราะทั้งสองฝั่งยังยังยังปิดตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่าคู่ต่อสู้โหลดมาเยอะมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ด้านหลังเทรนอีกตัวห้าตัว ห้าตัวจัดการไม่ไหวแล้วครับ เพราะฉะนั้นมันต้องกระจายกันไป และตรงนี้นาบิเกต้าโอ้โหหนึ่ง สอง สองตัวซิมิคาร์ดอีก ไหนจะต้องระวังลายที่จะโดนแคลนเวลเจาะนะฮะตรงนี้นะ ไหนจะต้องระวังไอ้ตัวเปิดตัวนี้อีก เหนื่อย เป็นอะไรที่เหนื่อยสำหรับเล่นแผนนี้ เข้าไม่ถึงก็โดน นะฮะมันมีหลายมุม เช่น มุมนี้ก็เหมือนกัน เทรนต์เองก็ลอยเหมือนกันนะ จังหวะลอยของเทรนต์อยู่นี่ซิมิคัสอยู่นี่ นะครับ นาบี้กับเจมส์อยู่ตรงนี้ ลายคู่เซนเตอร์อยู่นี่ ตัวปุกกี้เขาลอยอยู่ นะฮะ จังหวะนี้คือ เคลียร์บอลมานี่แล้วจะจ่ายมาที่ปุกกี้ นะฮะ แล้วมาดูจังหวะนี้ ปุกกี้วิ่งวิ่งเข้ามารับบอล แต่เทรนต์อยู่ตรงนี้ครับ เทรนต์ คู่ต่อสู้ไปละหนึ่งวิ่งมานี่ แต่ มาติบต้องวิ่งมาจัดการปุกกี้ นี่ฮะอยู่ที่ว่าสองตัวนี้ครับ ลายลับของเราจะต้องอ่านให้ขาด ซึ่งตอนแรกมัน อันนี้ผมมาในช่วงต้นต้นครึ่งแรกทั้งนั้นเลย นะครับ ดูดูเทรนต์ลอยขึ้นไปตรงนี้ ตัวนี้เขาวิ่งแล้วแต่เทรนต์ช่วงแรกยังเหม่ออยู่ นะไม่เป็นไร นะครับ มันมีโอกาสหลุดได้ เพราะว่าดันสูง แล้วก็ไม่คิดว่าคู่ต่อสู้จะเล่นงานนะฮะจังหวะนี้อ่ะดูจังหวะนี้ทีเคลียร์ เนี่ยพอเขาหมุนกลับไปเขาหนีจากเทรนต์ไปได้วิ่งเลยนะครับ เทรนต์วิ่งวิ่งไม่ทัน นะมิลเนอร์กับนาบิเกตาวิ่งลง มาช่วยแต่ว่ามันมันยังห่างยังไกลอยู่ปุกกี้ดีดต่อปึ้งตรงนี้พื้นที่ว่างเขาวิ่งมาเลย มาติดหลุดจากตำแหน่งแล้วนะฮะเหลือแต่ฟานได นะครับนี่คือวิธีโดนที่เราเจอทั้งสองแบบ นะฮะ นะมีวิธีเดียว จ่าเจมต้องลงมาช่วยแทนตำแหน่งฟานได อันนี้ถ้าเกิดว่าอ่ะโอเคมีเป็นไปได้ที่ทางด้านซ้ายกับขวาจะจะจะเติมเกมบุกแล้วลงไม่ทัน ซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วเนี่ยซิมิคัสเทรนก็เป็นซิมิคัสเนี่ยอันนี้โดนรับน้องเยอะเลย นะครับลงไม่ทันฟานไดต้องถ่างออกมา มาช่วย จ่าเจมต้องลงมาช่วยสกรีนตัวนี้ นะครับ อันนี้นาบีเกตายังลอยอยู่ยังลอยอยู่ยังไม่เข้าที่นะครับเขาค่อยๆแก้ปัญหาถ้าถ่างออกมาตรงนี้ว่างยุ่งนะยุ่งเหมือนกัน วิธีทำยังไง พอได้สักพักเราจะเห็นนาบีเกตาเริ่ม บล็อกได้ คู่ต่อสู้จะโฉบโฉบไปนาบีเกตาเข้าถึงก่อนบล็อกปั๊บไม่สามารถเปิดได้ อันนี้เจมส์มาแล้วนะครับ นาบีเกตาเริ่มทำงานเจมส์เริ่มทำงานซิมิคัสก็โอเคจังหวะนี้คู่ต่อสู้ไม่มีทางขึ้น ถ้ากลางไม่ขยับเจมส์นาบี้ไม่ขยับ แผงหลังเราจะโดนกินโต๊ะแน่นอนนะครับช่วงระหว่างที่ <laughs> พี่ยักษ์เรายังไม่สมบูรณ์ เป๊ะขนาดนี้เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งจำเป็นเมื่อคืนก็สักพักก็จะได้เห็นว่านาบี้ปั๊บเจมิเนอร์วิ่งเลยจัดการทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวไปตรงนู้นเดี๋ยวโผล่ตรงนี้เดี๋ยวไปตรงนี้คอยรับคอยส่งคอยช่วยอยู่ตลอดสุดท้ายก็สามารถปิดได้นะครับได้บ้างนะแต่ว่าก็ได้มากขึ้นนะเพราะฉะนั้นพอสักพักนอริชรู้ว่าวิธีการเล่นกับไลน์ไม่ได้ผล นะแล้วลิเวอร์พูลก็ค่อยๆซึมซับกลางก็ค่อยๆทำหน้าที่ดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็เก็บจน จนกระทั่งเขา เขาเล่นอย่างนี้ต่อไม่ได้นะครับหลายสิ่งหลายอย่างนะ นะไม่ไม่ปิดไฟแต่แต่ต้นลมนะครับ พอซิมิคัสขึ้นใช่ไหมขึ้นมาหรือจะลงมาก็ไม่ทัน จ่าเจมต้องออกมาทางนี้ นะครับมาช่วยตำแหน่งของซิมิคัส อืมแค่นั้นเองนะฮะ นี่ไข่ออฟอ้าวแล้วนาบี้ไปไหนนาบี้น่าน่าน่าจะขึ้นเติมมาอยู่ทางนี้นะนาบี้อ่ะโอเคมีอยู่อย่างหนึ่ง มาแทนพื้นที่ที่ขาดของซิมิคัสหรือ ให้กลางตัวบนตัดการลำเลียงหรือการเปิดตั้งแต่แรกอย่าให้เขาเปิดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จบ นะฮะถ้ารู้ว่าปัญหาเราไม่รู้ว่าตัวนี้จะลอยหรือเปล่า นะฮะ อ่ะสิ่งที่เห็น นะครับสิ่งที่เห็น นะครับผมเห็นอยู่สอง สองรูปแบบ วิธีการแก้ปัญหา นะฮะก็ทำได้ดีขึ้นดีขึ้นนะครับก็ค่อนข้างละเอียดนะอ่ะอันนี้สิ่งหนึ่งที่ที่เห็นก็คือ พี่ยักษ์เริ่มจัดการไลน์เวลาไลน์มีปัญหาไอ้น้องหลุด หันไปบอกน้องว่าเฮ้ยเบาๆใจเย็นๆเย็นๆนิ่งไว้นิ่งไว้ นะฮะเด็กมันรู้ตลอดเวลานี่ครับนี่คือการเตือนแบบพี่พี่พี่ยักษ์ในสไตล์รูปแบบ เตือนเตือนเรียกสติ แล้วก็ค่อนข้าง นุ่มลึกอีกแบบหนึ่ง มาดูการเตือนอีกแบบหนึ่ง <laughs> อันนี้ผมเห็น มับก็ให้ มับก็ให้แม่จ่าเจม ดูเดือดนะฮะแต่อย่างเงี้ยทุกคนไม่ต้องซีเรียสว่าน้องโดนด่าหรืออะไรก็แล้วแต่หน้าตาน้องปือปือเบอร์เบอร์น้อง นอยหรือเปล่าหรืออะไรก็เปล่านะครับเขาบอกว่าเนี่ย คอสตาซิมิกัสเนี่ยเป็นเป็นเด็กคนหนึ่งที่ สนุกสนานร่าเริงในห้องแต่งตัว เวลารวมกลุ่มทำก๊วนอะไรต่างๆไอ้นี่ขี้เล่น เพราะฉะนั้นไม่มีซีเรียสที่หน้าตามันเป็นอย่างนั้นในสนามเนี่ยหน้าตาเขาเป็นอย่างนั้นในสนามเขากำลังตั้งใจ นะครับข่าวกระแสวงในเขาบอกว่าไอ้นี่ตัวโจ๊กพี่ๆถึงเล่นแบบนี้ได้นะฮะเพราะฉะนั้น ไม่ใช่ว่าจะไปดุด่าน้องหรือไปเตือนอะไรแบบนี้แล้วเด็กมันจะขวัญหนีดีฟอร์เปล่าไม่ไม่อะนี่คือวิธีการที่เขาปฏิบัติกัน มาโดยตลอด นะครับ อ่ะโอเค นะฮะนี่คือ สิ่งที่เห็นนะฮะหลากหลายรูปแบบ นะครับในเกมที่คืนที่ผ่านมา ส่วนวิธีการเข้าทำการเล่นสามประสานหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นสิ่งที่เราเห็นกันอยู่ประจำอยู่แล้วซึ่งผมก็ไม่ได้มานำมาเรียบเรียง หรือมาขีดขีดเขียนให้ท่านได้ดูอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เรารู้วิธีการเล่นของลิเวอร์พูลอยู่แล้วแต่เมื่อคืนได้เห็นวิธีการลูกตั้งเตะลูกเตะมุมและวิธีการจัดการปัญหากับการเล่นกับ แย่งชิงลายก็วิ่งตัดหลังระหว่างคู่เซนเตอร์นะฮะก็ ทำยังไงอ่ะ ไม่ให้เขาเปิดอ่ะง่ายที่สุดนะครับก็คือเข้าไปบีบอย่าปล่อยให้เขาเปิดแบบโล่งๆเปิดแบบมีเวลาคิดอะไรอย่างเงี้ยจบนะหรือไม่ก็ลงมาทดแทนตำแหน่งเวลาที่แบ็คเติมแล้วลอยนะลงมาไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย ปัญหาก็คืออยู่ที่สองคนเนี่ยจะต้องเหนื่อยแล้วตอนแรกๆเนี่ย คือมันปัญหาการจัดการมันเยอะขึ้นเพราะว่าไอ้คนนี้ <laughs> มันขึ้นอยู่ข้างบนตลอดออฟอยู่ข้างบนตลอดสองคนเนี้ย เนี่ยดูงานชุกหนึ่งสองสาม สามคนสี่คนมันเยอะเกินจัดการมันทำไม่ไหวนะฮะแต่เมื่อคืนถ้าฟาบินโญ่ลงมาแต่แรกโอ้โหจบ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะง่ายกว่านี้นะฮะ คือออกเข้าใจว่าแผนถูกสั่งมาเหมือนปีที่แล้วเขาเขาก็เคยบอกว่ามันมีแผนที่บอสสั่งว่าจะต้องเข้าไปเพิ่มตัวให้มากขึ้นอยู่ในพื้นที่เพื่อให้มีทางเลือกมากขึ้นเพิ่มตัวเข้าไปโหลดตัวเข้าไปแค่นั้นเองนะครับ สไตล์เขาเป็นแบบนั้นด้วยก็คงจะ ยากมีอย่างเดียวก็คือ เอ่อถ้าจะให้แพ็คแน่นตรงกลางก็อย่าอย่าอย่าเรียกใช้บริการออกนะครับแต่ถ้าอยากจะโหลดผู้เล่นเข้าไปในกรอบเขตโทษได้มากขึ้นเพื่อเพิ่มโอกาสเรียกออกมาเรียกใช้ออกได้เพราะออกยิงเก็บแถวสองได้ดีนะก็ประมาณนี้นะครับ นะช่วงแรกๆเราก็เห็นปั่นป่วนหน่อยเพราะว่านอริชเล่นเจาะเจาะลายแล้วเกินนะฮะ นะดูเล่นกับลายตลอดเนี่ยมีอย่างเดียวอ่ะคือ อย่าให้เขาเปิดง่ายๆ นี่ต้องทำงานหนักนะครับ อย่าให้เขาเปิดง่ายๆแค่นั้นเองนะแล้วแคลนเวลด้วยเปิดบอลดีด้วยนะครับ อ่ะนี่ก็คือขีดเขียนเขียนตามสไตล์ครับวันนี้ก็ ไม่ยาวจนเกินไปนักนะเอาแบบสั้นๆพอนะครับ นะฮะอ่ะไปดูหลังเกมจากเจอร์เก้นคล็อปนิดนึงพูดว่าไงนะครับ เอ่อหลังเกมของเจอร์เก้นคล็อปนะครับคล็อปก็บอกว่า ผลงานเป็นยังไงเป็นที่คาดหวังไว้หรือเปล่า นะครับคล็อปก็บอกว่า นะ ก็ เขาบอกว่าผมไม่ค่อยต้องการ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีที่น่าตื่นเต้น หลังจากนั้นนะ แพ้ มันคงไม่เข้าท่านะถ้าคุณที่อยู่คุณต้องอยู่ในเกมตลอดเวลา คุณต้องเริ่มต้นฤดูกาลอย่างที่เราทำได้ในวันนี้ ผมมีความสุขจริงๆนะครับ การที่สาม สี่กองหน้าต่างมีชื่อในการทำประตูเขาบอกว่าดีแน่นอนที่สุดมันดีมาก คุณรู้อะไรเหล่านี้ไหมเป็นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราไม่ได้เริ่มพูดถึงนะถึงผมมีความสุขจริงๆกับเรื่องนี้นะ ดูสิคุณชนะ สามศูนย์ คุณรู้ไหมว่าโอเคมันชัดเจน เราต้องปรับปรุงเรื่องนั้นเรื่องนี้ เราต้องปรับ ปรับจูนกันอีกนะครับ เราสามารถปรับปรุงมันต่อได้ บางเรื่องจะดีขึ้นเพียงเพราะว่าเรามีเวลามากขึ้นอีกหนึ่งสัปดาห์ และบางเรื่องเราต้องแก้แก้ไขอย่างแน่นอน อะไรทุกอย่างดีมากในตอนนี้อยู่ มันคงเป็นอะไรที่ดีกว่ากับการที่เวอร์จิลกลับมาลงเล่นผ่านไปหลังจากผ่านไปนาน คอสตาร์ได้ลงเป็นตัวจริงครั้งแรก นาบี้อยู่ในสภาพที่ดีจริงๆ อะไรทุกอย่างเหล่านี้นี่คือสิ่งที่สำคัญจริงๆสำหรับเรา และนั่นคือเหตุผลทำไมผมมีความสุขจริงๆนะครับ โอเค ฟอร์มของคอสตาซิมิกัสบ้างครับว่ายังไง อืมคอสตา เขาบอกว่า ดีมากๆนะ ผมจะต้องบอกว่าอย่างน้อย แปดสิบ นาทีนั้นดีมากเล่นได้ดี การมีส่วนร่วมในจังหวะเกมรุกทั้งหมดนั้นดีมาก การตั้งรับก็ก็ได้ดี และเห็นได้ชัดว่ามีคนดึงปลั๊กออกนิดหน่อย <laughs> มันเป็นธรรมดาหลังจากช่วงเวลาที่ยาวนาน ซึ่งเป็นการประเดิมสนามที่ดีจริงๆ จากเกมแรกนะในการเล่นเกมเยือนอีกต่างหากเขาเล่นได้ดีมากนะครับ คือการดึงปลั๊กนิดหน่อยก็คือหายไปแล้วหมดภายใน ยี่สิบ นาทีหลัง เล่นได้ดี ยี่สิบ แปดสิบ นาที เอ้ย แปดสิบ นาที เออ ใช่ แปดสิบ นาที สิบ นาทีหลังหายไปเลย เหมือนมีคนดึงปลั๊กนะครับ เพราะฉะนั้น ฟอร์มของซิมิคาสจริงๆก็ไม่ได้แย่นะ ก็แค่มีจังหวะที่ต้องขันนิดนึงให้มันรัดกุมอีกนิดนึง จังหวะมีเหม่อ จังหวะมีหลุด ซึ่งเป็นธรรมดามันต้องมีหลุด มันต้องมีเหม่อ เทรนต์ก็เป็น ทุกคนก็เป็น ล็อบโบเอง กว่าจะมาได้เป็นขนาดนี้ บางที ก็ต้องอาศัยพละกำลังนะ ถ้าพละกำลังไม่ได้อย่างล็อบโบ คุณจะต้องระวังมากกว่านี้ ซึ่งเดี๋ยวสักพักเนี่ยเด็กจะต้องมีบทเรียน และบรรดาพี่ๆเนี่ยเขาจะต้องไปติวเข้มเอง คล็อปจะต้องไปติวเข้มเอง คล็อปบอกแล้วใช่ไหมฮะ มันเป็นการประเดิมสนามที่ดีจริงๆนะ ที่มีโอกาสได้ลงเล่นเต็มเกมอย่างเป็นเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆของซิมิกัสนะครับ เกมแรกนะ นี่คือเกมแรกหลังจากฤดูกาลที่แล้วไม่ได้ลง จริงแบบจริงจริงจังแบบนี้เลยนะ ผมก็ยังมองเห็นว่านี่คืออีกมิติหนึ่งของการเล่นแบ็ค รุกดีคือสิ่งที่คล็อปคาดหวังว่าจะได้จากการที่มีฟูลแบ็คที่สามารถเป็น แบ็ค playmaker ได้ ส่วนรับ อ่ะ เดี๋ยวต้องมาขันกัน อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของทีมงานนะครับ กับเกมแรกเล่นได้ขนาดนี้เข้าตาผมว่าโอเค มีอนาคตสำหรับคอสตาซิมิกัสนะครับ เป็นสัมภาษณ์บางส่วนของฟันของทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นคลิปนะครับ หลังเกมแบบขีดเขียนเขียนตามสไตล์ผมนะฮะ ก็ ก็ใช้เวลาพอสมควรในการทำนะ แต่ว่าจริงๆผมอยากจะทำทั้งเกมแหละ แต่มันก็จะใช้เวลานานมากไป แล้วก็จะทำให้ทำคลิปในคืนนี้ออกไม่ทัน เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละนิดทีละหน่อย ถ้าเห็นจุดไหนที่มีน่าสนใจก็จะนำเสนอก็จะเขียนเป็นรูปแบบให้นะครับ ตอนนี้ก็มีวิธีการนำเสนอดีหน่อย ผมได้ปากกามานั่งเขียน แล้วเราก็ไม่ต้องมานั่งเซฟรูปใช่ไหมฮะ เมื่อก่อนจะต้องเซฟรูป แล้วทำลง Photoshop แล้วก็มีลากเส้นในเมาส์ ซึ่งมันก็ยึกยือยึกยือ นะฮะ ดูแล้วปวดหัว <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เราสามารถใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับ เราสามารถขีดลากเส้นได้ ไม่พอใจลบขีดใหม่ ลบแล้วก็ขีดขีดแล้วก็ลบนะสบายนะครับ อ่ะคงจะทำให้ผมทำงานได้เร็วขึ้นนะ แล้วก็เห็นชัดมากขึ้น ประกอบการอธิบายได้ดีขึ้น ขอบคุณทุกท่านนะครับ หลายๆคนตั้งแต่เมื่อคืนไลฟ์มาโอ้โหคนเข้ามาติดตามเพียบ ขอบคุณด้วยอ่ะสีสันแล้วก็ความสนุกสนานแล้วก็กำลังใจก็กำลังจะกลับมาสู่คอบอลเอ็กซ์แห่งนี้นะครับ นี่คือ ขีดเขียนเขียนเข้มหลังเกมตามสไตล์ของผมนะครับ เพิ่มเติมจากเมื่อคืนในไลฟ์นะ ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามถูกใจ subscribe กดกระดิ่ง ฝากไลฟ์ฝากแชร์ คุย บอกต่ออะไรก็แล้วแต่เชิญนะครับ ขอบคุณมาก แล้วเดี๋ยวเจอกันในคอลัมน์ต่อไปวันนี้ ดึกแล้วนะฮะ นอนหลับฝันดีพรุ่งนี้เริ่มทำงานกันอีกแล้วนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ ลึกๆ เน้นๆ คอบอล X